ผมมีทางออกครับ ถังเก็บขยะในรถยนต์ นี่ครับ เรียบร้อย หรือแม้แต่ฝั่งบริเวณคนขับครับ ซื้อหนึ่งชุดก็ได้มาได้ครบแบบนี้ครับ ขับรถไปก็ใส่ด้านข้างแบบนี้ครับ กรณีที่เป็นคนขับ ขยะของใครของมันครับผมนี่ คุณเคยเจอปัญหาเวลาที่จะทิ้งขยะในรถ เช่นกระดาษทิชชู่ จะหาที่ทิ้งตรงไหนไหมครับ การจะทิ้งข้างรถก็เป็นการเสียมารยาทครับ โดยเฉพาะรถด้านหลังมองเห็นเรา หรือบางคนก็วางตามซอกตามมุมแบบนี้ครับ บางครั้งลงจากรถมาแล้วก็ลืมมาออก เป็นภาระกับคนขับอีกครับ บางพวกกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วเป็นของใช้ส่วนตัวครับ บางคนก็ไม่อยากจะไปสัมผัสครับผมมีทางออกครับ กล่องเก็บขยะในรถยนต์นี่ สะดวกสบายครับ สามารถถอดได้ครับ นี่ แบบนี้ครับ กล่องน่ารักน่ารัก ซื้อหนึ่งชุดจะมาด้วยกันทั้งหมดสองกล่องแบบนี้ครับ สามารถประกอบใช้แบบง่ายๆครับ สวมเข้าไปนี่ล็อก แล้วก็ บริเวณข้างประตู วิธีใช้ก็แบบง่ายๆครับ สามารถถอดประกอบ เอาไปเสียบตามจุดต่างๆได้ครับ เวลาจะใช้ก็เพียงแค่สวมเข้าไป แบบนี้ครับนี่ เปิดเอาไปทิ้ง นี่ครับ หรือบางคนสามารถเอามาใส่ด้านข้างแบบนี้ครับ นี่ แบบนี้ครับผม สะดวกใครสะดวกมันครับ ใส่ขยะเข้าไป หรือแม้แต่ฝั่งบริเวณคนขับครับ ซื้อหนึ่งชุดก็ได้มาได้ครบแบบนี้ครับ ขับรถไปก็ใส่ด้านข้างแบบนี้ครับ กรณีที่เป็นคนขับ ขยะของใครของมันครับผมนี่ ฝั่งคนขับ ฝั่งผู้โดยสาร นี่ครับผม ไม่เบียดครับ นี่ ไม่เบียด ใช้ดีบอกต่อเลยครับผม ขยะในรถยนต์ ถอดง่าย ประกอบง่าย ใช้ดีบอกต่อ